วันนี้ Go Far A Walk ไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็กลับ จะพาทุกคนไปเที่ยวหนึ่งในประเทศในฝันที่ทุกคนน่าจะเคยอยากไปรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับ นั่นคือประเทศจอร์เจียนะครับผม วันนี้เราจะไปกับสายการบิน Air Arabia นะครับ ซึ่งเราจะบินจากสุวรรณภูมิไปลงที่ชาจา ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ ใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมง แล้วเราจะต่อเครื่องจากชาจาเพื่อไปเมืองหลวงทบิลิซี อีกประมาณ 3 ชั่วโมงนิดๆนะครับ รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ใช้เวลาประมาณ 11 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้พอเรามาต่อเครื่องถึงชาจาปุ๊บ มันก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ คอยมาเรียกเรา เราจะมีเวลาแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้นในการ transit นะครับ เมื่อเราผ่านจุดสแกนกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาขึ้นรถบัสเพื่อไปยัง เครื่องอีกลำที่จอดรอเราอยู่นะครับ ซึ่งวันนี้ผมโชคดีมากที่เครื่องไม่ delay ครับ มาตรงค่อนข้างตรงเวลา ก็เลย แบบไม่ต้องเร่งรีบมากนะครับ เพราะว่าเห็นบางคนบอกว่าต้องวิ่งแบบสับเลยนะครับ เพราะว่าเขา final call แล้วนะครับ คือมันจะเครื่องจะถึงเวลาเครื่องออกแล้วครับ มันจะ ต้อง วิ่งนะครับ เจ้าหน้าที่ก็คือจะลัดคิวให้เราเลยนะครับ เพื่อที่จะสแกนกระเป๋าและรีบ ขึ้นรถบัสเพื่อไปยังเครื่องเลยนะครับ แต่วันนี้ก็ถือว่าผมไม่ต้องเร่งรีบมากครับ แล้วก็สนามบินไม่ได้ใหญ่มากครับ ก็เลยไม่ต้อง ใช้เวลาอะไรมากมายกับตรงจุดสแกนกระเป๋า แล้วก็เดินมายัง gate นะครับ นั่งรถบัสมาก็ประมาณไม่เกิน 5-10 นาทีนะครับ เราก็จะมาถึงกับเครื่องอีกลำที่จอดรอเรานะครับ ก็จะมี เจ้าหน้าที่นะครับ คอยตรวจเช็คดูตั๋วให้เรานะครับ ให้เรารีบขึ้นไปยังฝั่งที่นั่งที่ใกล้ที่สุดของแถวเรานะครับ
Flight number 290 Airbus destination Tbilisi.
เมื่อเราขึ้นมาบนเครื่องแล้วนะครับก็จะ เป็น ประมาณนี้นะครับ
Departure will be right now.
ภายใน
Flying time is around 2 hours 20 minutes and the cruise will be
สายการบินแอร์อาระเบียนะครับ ก็จะมี Wi-Fi ให้เราสามารถสแกน QR code เพื่อดูหนังผ่านมือถือเราได้นะครับ
36,000 feet. Please follow carefully safety instructions.
แต่ว่าไม่สามารถ
Thank you very much for choosing Arabia.
เล่นเน็ตภายนอกได้นะครับ เข้าแอปอื่นๆไม่ได้นะ
We'll give later more information.
ครับ
Enjoy the flight.
สามารถดู map การเดินทางของเราได้ครับ
السلام عليكم ورحمة الله.
อาหารบนเครื่องนะครับ อันนี้ก็คืออาหารที่ผม เลือกเอาไว้นะครับ เขาจะมีแถมอาหารด้วยนะครับ รสชาติคือผมบอกเลยว่าอาจจะไม่ถูกปากผมเท่าไหร่ เพราะมันจะจืดๆมากเลยครับ แล้วก็ขนมปังแข็งมาก ส่วนอันนี้นะครับ แนะนำเลยครับ อร่อยมากครับ มันน่าจะเป็นชิคเก้นยากิโซบะอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ต้องขออภัยด้วยที่ผมจำชื่อไม่ได้จริงๆครับ แต่ว่า อันนี้อร่อยมากครับ จากณตอนนี้นะครับ ตอนแรกที่ ลงเครื่องที่ชาจาคือบอกเลยว่าโอ้โหร้อนมากครับ ร้อนมากแต่พอเราเริ่ม บินไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาอีก 3 ชั่วโมงนะครับ เข้าใกล้ทบิลิซี อากาศเริ่มเย็นครับ เริ่มมีหมอกเยอะครับ เราจะเห็นหมอกเต็มตลอดทางเลยนะครับ คราวนี้มองทางแทบไม่เห็นแล้วนะครับ พอไม่นานครับ นั่งมาหลับๆตื่นๆดูหนังอะไรเพลินๆ เราก็มาถึงที่สนามบินทบิลิซีเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาเหยียบที่ประเทศจอร์เจียแล้วนะครับผม หลังจากนั้นเมื่อเราเดินก็ออกจากเกตตามปกตินะครับ ออกจากงวงช้างนะครับ แล้วก็ไปยังจุดตม.นะครับ ลืมบอกไปนะครับ ประเทศจอร์เจียนะครับ คนไทยฟรีวีซ่านะครับ 365 วันนะครับ ณ จุดนี้เห็นว่าก็จะมีตม.นะครับ มายืนรอตรวจเราตามจุดนะครับ ถ้าใครที่น่าสงสัยนะครับ เขาก็อาจจะเข้ามาชาร์จเราเพื่อขอตรวจกระเป๋าหรือตรวจเอกสารนะครับ ยังไงเตรียมไปให้พร้อมนะครับ แผนเที่ยว ตั๋วไปกลับ ที่พักนะครับ เตรียมไปให้พร้อมดีกว่าครับ เสร็จแล้วเราก็ผ่านฉลุยเรียบร้อยนะครับ ออกมารับกระเป๋านะครับ นี่ก็เป็นภายในบรรยากาศของสนามบินทบิลิซีนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อซิมนะครับ แต่ว่าแนะนำนะครับ ถ้าใคร ซื้อซิม Sim2Fly AIS นะครับ จากเมืองไทยมาใช้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ราคาค่อนข้างถูกกว่าด้วยนะครับ ผมมาดูเช็คราคาซิมในสนามบินแล้วถือว่าค่อนข้างแพงเลยครับ ในนี้ถูกสุดก็จะเป็นของยี่ห้อ GeoCell นะครับ ออกจากตม.มาบูธอยู่ขวามือสุดนะครับ สีน้ำเงินนี่นะครับ ที่ผมซื้อก็คือแบบ 7 วันนะครับ ราคาประมาณ 400 กว่าบาทนะครับ Unlimited นะครับ แล้วก็ใครที่ใช้บัตร YouTrip ก็สามารถกดเงินได้นะครับ ที่ตู้ ออกมาอยู่ใกล้ๆกับจุดขายซิมเลยนะครับ วันนี้ผมจะกดที่ตู้ Bank of Georgia นะครับ สีส้มๆนี่ครับ ตามในรูปนี้เลยนะครับ ตู้กลางนะครับ ข้างบนโลโก้มันจะเป็นเหมือนสิงโตสีส้มนะครับ แต่ว่าในรูปมันอาจจะแบบ แสงมันสะท้อนไปนิดนึงนะครับ แต่เป็นตู้กลางครับที่มีไฟสีเขียวๆครับ ตู้นี้เลยครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ ตอนแรกที่จะกดนะครับ จะกด 2,500 ลาลีนะครับ แต่ลืมไปครับว่าเขามีหักค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ ผมก็เลยต้องแก้ใหม่เป็นกด 2,400 ลาลีนะครับ ซึ่งเขาจะ หัก 3 ลาลีนะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงครับ ดีกว่าเรา แลกยูโรแล้วก็มาแลกอะไรเงี้ยครับ ค่อนข้างวุ่นวายนี่ก็สะดวกดีครับ กดจากตู้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องแลก US หรือยูโรมานะครับ
ก็ที่ขโมยมาไง
แค่เติมเงินไทยเข้าไปในบัตร YouTrip ของเราก็มากดเป็นลาลีได้เลยครับ ก็ใช้งานไม่ยากครับ มีภาษาอังกฤษนะครับ
สรุปมันหักเหรอ
ตอนนี้เงินก็ออกมาแล้วครับ เราก็ได้เงินลาลีเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาของเงินลาลีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นแบงค์100ลาลีนะครับ มีแบงค์20ลาลี แบงค์50ลาลี แล้วก็จะเป็นพวกเหรียญนะครับ อีกมากมายเลย แต่ว่าตอนที่ผมกดมันยังไม่ได้มีเหรียญออกมานะครับ หลังจากนั้นผมก็ออกมาตรงหน้าสนามบินนะครับ เรียกโบนะครับ ใช้แอปโบเหมือนที่ไทยเลยนะครับ สามารถเรียกแท็กซี่เช็คราคาได้เลยนะครับ ว่าถึงจุดหมายเราราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ ในสนามบินจะมีพวกแท็กซี่นะครับ ที่เขาจะเดินมาหลอกเรานู่นนั่นอย่าไปเชื่อนะครับ ให้กดโบครับถูกที่สุดครับ วันนี้ก็ อรุณสวัสดิ์นะครับ เช้าวันแรก ในเมืองทบิลิซีนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนเดินทางมาแบบ 11 ชั่วโมงแบบเหนื่อยมากนะครับ สลบยาวจนเช้าเลยนะครับ เมื่อคืนผมมาถึงประมาณ 1 ทุ่มนิดๆนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเช้าวันนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศ แล้วก็รีวิวตัวโรงแรมที่พักที่ผมพักนะครับ ที่พักของเรานะครับก็คือที่นี่นะครับ โรงแรมไอบิท ทบิลิซีสเตเดียมนะครับ ราคาคืนหนึ่งตกแล้วประมาณ 2,000 นะครับ ถือว่าคุ้มมากนะครับ แล้วก็ บริการค่อนข้างดีนะครับ พนักงานพูดจาดีมากนะครับ แล้วก็ ห้องสะอาดสวยเลยครับ น่าจะเพิ่งสร้างไม่นานนะครับ ยังดูใหม่ๆอยู่นะครับ อยู่ใจกลางเมืองด้วยครับ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะครับ สวยเลยครับ เดี๋ยวถ่ายข้างในให้ดูนะครับ เข้าข้างใน พนักงานก็ต้อนรับดีนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยว ผมรีวิวห้องพักให้ดูอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ห้องรกมาก <laughs> แล้วก็มาถึงห้องเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในห้องกันนะครับผม ก็ห้องอาจจะรกนิดนึงนะครับ <laughs> เพราะว่าเมื่อคืนมาแล้วก็ วางเลยครับ ไม่สนใจอะไรแล้วครับ สลบอย่างเดียวครับ ในห้องก็ถือว่าไม่ใหญ่มากนะครับ ค่อนข้างน่ารักครับ แล้วก็ดูใหม่ครับ อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์อะไรก็ค่อนข้างใหม่ครับ สะอาดนะครับ ไม่มีกลิ่นอับนะครับผม เขาก็จะมียาสระผม ยา แชมพู ครีมอาบน้ำอะไรให้ครบเลยนะครับ ฝักบัวแรงนะครับ น้ำอุ่นใช้ได้นะครับ แต่ว่าที่นี่เขาจะไม่มีแปรงกับยาสีฟันให้นะครับ อันนี้อาจจะต้องเตรียมมาเองนะครับ มีทีวีนะครับ ถึงจะห้องไม่ใหญ่มากแต่ผมว่ามันค่อนข้างสะดวกครับ เพราะว่าอยู่ติดถนนเลยนะครับ เดินทางไปไหนสะดวกครับ มีป้ายรถเมล์ มีมินิมาร์ท ร้านขายยาอยู่ห่างจากคาฟูนิดเดียวครับ มีน้ำดื่มให้ 2 ขวด มีตู้เย็นนะครับ ตู้เซฟ มีให้ครบเลยนะครับ มีไดร์เป่าผมให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิวข้างหลังที่พักนะครับ ก็จะเห็นตัวเมืองครับ มองไปเห็นโบสถ์ Holy Trinity เลยนะครับ ไม่ค่อยมีแดดนะครับ อากาศเย็นนะครับ ตอนที่ผมไปนี่ก็ประมาณ 11 องศาครับ เย็นสบายเลย เดี๋ยวยังไงผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปรอดูกันว่า EP หน้าเราจะไปที่ไหนนะครับ บ๊ายบาย
Let it, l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 et it, bang, bang. Bang, bang. Bang.